เฮ้ยน้องๆคนไหนเล่นเกมคนเดียวแล้วรู้สึกเหงาๆนะอยากมีเพื่อนเล่นเกมด้วยกันพี่แนะนำแอปนี้เลย ออนไม ทางตัวแอปจะมีฟังก์ชันสร้างห้องปุ่มเดียวนะขั้นตอนแรกครับผมกดสร้างห้องอย่างรวดเร็วกดคุยด้วยโทรคุยกับเพื่อนๆตั้งชื่อห้องของเราให้เรียบร้อยครับผมต่อไปครับผมเลือกเกมที่เราต้องการจะเล่นนะนะมีทั้งเกม Roblox Free Fire Minecraft โอ้โหและเกมอื่นๆอีกเพียบเลยแล้วกดสร้างไปเลยครับผมนะเออต่อไปก็รอเพื่อนๆเข้ามาฮะนี่พอเพื่อนๆเข้ามาเราก็ชวนเล่นเกมกันได้เลยยังไม่หมดครับทางแอปออนไมยังมีฟังก์ชันมินิเกมให้เราเล่นคลายเครียดคลายเหงาสามารถเล่นกับเพื่อนๆได้มินิเกมที่ผมเลือกเล่นก็จะเป็นมินิเกมปาเป้านะวิธีเล่นก็ง่ายๆเลยกดปาให้ได้แต้มเยอะๆสลับกันปาไปครบแปดรอบพอถึงแปดรอบปุ๊บใครได้แต้มเยอะกว่าก็จะเป็นผู้ชนะนั่นเองมินิเกมต่อไปโกโมโกวิธีเล่นก็ง่ายๆครับผมเพียงแค่เรียงตัวให้ครบห้าตัวก่อนฝั่งตรงข้ามไม่ว่าจะเป็นแนวตั้งแนวนอนหรือแนวทะแยงถ้าเรียงครบห้าตัวก่อนฝั่งตรงข้ามเราก็จะเป็นผู้ชนะทันที หากน้องๆคนไหนสนใจแอปดีๆอย่างนี้เข้าไปที่ Play Store แล้วพิมพ์คำว่าออนไมถ้าหากใครไม่สะดวกเข้าไปใน Play Store กดที่ลิงก์บนสุดของใต้คำอธิบายพี่เลยกดติดตั้งให้เรียบร้อยเสร็จแล้วอย่าลืมให้ห้าดาวกันด้วยนะครับ เฮ้ยน้องๆคนไหนที่ยังไม่มีเวลาฟาร์มไปแนะนำร้านนี้เลยครับ Resist Shop บริการรับฟาร์มแบบ King Legacy แบบ Blox Fruits และ All Star ในราคาที่ถูกและปลอดภัยแล้วยังมีบริการกด game pass rate แปดไม่ว่าจะเป็นแบบ King Legacy แบบ Blox Fruits และ All Star Tower Defense และแบบยอดฮิตอย่าง Anime Fighter ถ้าหากน้องๆคนไหนอยากได้รหัสเวลตันทางร้านมีไก่ตันขายครับผมไม่ว่าจะเป็นแบบ Blox Fruits และแบบ King Legacy ร้านนี้เลย Resist Shop อยากเติม Robux แบบคุ้มๆใช่ไหมร้านนี้เลย Robux Shop บริการเติม Robux ผ่านเว็บไซต์มีทั้งระบบ วี ไอ พี Server สูงถึง rate เจ็ดและระบบเติม Robux แบบ ไอ ดี Pass แล้วยังมีบริการ gift item map ต่างๆไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits map King Legacy และ All Star อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิป โอเคครับผมก็กราบสวัสดีวัยรุ่นทุกคนที่ยังไม่ได้นอนกันด้วยอยู่กับผมเองครับ Sharky วันนี้ก็อยู่กับเกม Last Pirate เช่นเคย อี พี ที่เจ็ดแล้วครับผม อี พี ที่หกที่ผมถามไปว่าจะให้ผมซื้อผลอะไรถาวรเออบางคนก็บอกผลมืดผลโน่นผลนี่แต่ผมตัดสินใจแล้วครับผมผมจะทำผลไฟฮะผลไฟตื่นด้วยเออตอนนี้ผมก็ เอ เอฟ เค จนบอสไฟมันเกิดแล้วรอหมายชั่วโมงครึ่งเออเปิดคลิปมาจะได้ตีบอสเลยไง โอเคครับผมก่อนจะไปรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กันก่อนโอเคแล้วขอตัวไปจัดการไอ้บอสตัวนี้ก่อนนะนะโอเคครับผมตอนนี้มันใกล้ตายแล้วนะเออกูก็ใกล้ตายเหมือนกันแม่งเอ้ยเลือดเหลืออยู่ร้อยกว่าเออแม่งสู้อยู่คนเดียวโคตรนานเลยใครที่จะมาตีบอสได้หานี่ <laughs> เอาเพื่อนมาด้วยก็ดีนะแม่งตีอยู่คนเดียวนานมากๆฮะนี่ตบเข้าไปเอ้ยเอ้ยหลบก่อนโอ้โหเชี่ยกูโดนอู้จะตายเย้าเดี๋ยวไม่นะหลบหลังกำแพงแป๊บเออนี่ไม่โดนไม่โดนกูจุกกูจุกเออตายไปซะนี่โอ้โหแม่งตายยากจังเลยตายได้แล้วเอา มึงถึกจริงๆลาก่อนได้หนุ่มโอ้โหมันยังไม่ตายเดี๋ยวเดี๋ยวกูกูแตกก่อนวันนี้โอ้โหเหลือนิดเดียว อะไรวะมึงมาถึกตอนมึงใกล้ตายเลยนะ กลับมาแล้วครับผมตบไปเลยระยะไกลโอ้โหโดนแต่ไม่ตายฮะโอ้โหมัน skill นี้อีกแล้ว skill นี้ไม่โคตรน่าเกลียดเธอมันหยุดการเดินของเราได้นะมันทำให้เราชะงักแม่งโคตรขี้โกงเลย ตบเข้าไปไม่ตายเดี๋ยวโอ้ยมันเอาอีกแล้ว skill บอสไฟแม่งโกงจัดๆเลยนี่ตายตายไปซะโอ้โหมึงนี่ต่อยด้วยหมัดคาราเต้มนุษย์เงือก โอ้โหมึงถึกจริงๆเอ้ย เอ้ยเอ้ยได้มาแล้วครับโอ้โหขนาดกูไม่ได้ซื้อ drop สองนะเนี่ยยังได้ โอ้โหนี่มัน drop ง่ายอะไรขนาดนั้น ได้มาแล้วครับผมนี่ orb ไฟเออเอาไปทำไฟตื่นได้นะ เอาละครับกลับมาที่เกาะกลางฮะมาซื้อผลถาวรผลไฟของเรานั่นเองไหนว่าผลไฟ Mera Mera หรือเปล่าเออ Mera Mera น่าจะใช่ฮะระดับ legendary หนึ่งพัน Robux เฮ้ยโคตรแพงฮะรออะไรล่ะก็ซื้อไปเลยเหลืออยู่พันกว่า โอเคไม่เป็นไร จัดไปเลย กดซื้อไปเลยครับผมหนึ่งพัน Robux โอเค ก่อนเราจะใช้นะฮะขอไป set spawn ก่อนละกันนะนะเวลาตายจะได้มาเกิดตรงนี้นี่ set spawn โอเคได้เวลาผลไฟกูจะได้ออกโรงแล้ว ไหนวะ อ๋อ นี่ครับ โอเค ใช้ไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดู skill มันหน่อยละกันนะเออ skill ตอนยังไม่ทำตื่นมันเป็นยังไง โอเคเดี๋ยวไปตรงกว้างๆก่อน นี่จะได้แบบดูแบบชัดๆโอเคตรงนี้เลย มาดูกันที่ skill Z กันก่อนครับผมนะ ไฟ first โอ้โหระยะไกลอยู่นะ นี่ไฟ bullet เออเฮ้ยนี่บินโอ้โหแม่งบินอะไรวะเนี่ยไม่เท่เลย skill นี้ skill V ครับผม ไฟบอล โอ้โห โอ้โคตรใหญ่ โอ้ ทุ่มไปเลยวัยรุ่นจวดอุ้มโอ้เชี่ยว โคตรกว้างโอ้โคตรเท่เลยโอ้ขนาดยังไม่ตื่นยังเท่ขนาดนี้ถ้าตื่นมันจะอลังการขนาดไหนวะเนี่ย candy เหลือสามสิบกว่าอันครับผมมาสุ่มเล่นๆกันดีกว่าเอ้ยได้เลมา โอ้โห rare block ว่ะ โอ้ยผลควันโอ้โหผลควันผลนี้ก็ดีอยู่นะเอาไปฟาร์มได้โอเค แต่เราไม่ใช้หรอกทิ้งไว้ได้แหละ ท่านผู้ชมครับผมเดินมาท่าเรือแล้วผมเห็น game pass อันนี้เว้ยเออ hoverboard โอ้ยเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆนี่ game pass ตรงเนี้ยเออ เจ็ดร้อยห้าสิบ Robux เลยนะทุกคนถือว่าค่อนข้างราคาสูงกันเลยทีเดียวแต่กูไม่เคยเห็นไงก็ต้องจัดครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ Robux แล้วไงวะนี่ซื้อไปเลย Robux กูจะหมดอีกแล้วโอ้โหก็ต้องไปเติมเพิ่มอีกแล้วสินะ โอเคดีไหน โอ้ย เจ้า เออไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนแต่ Last Pirates มีฮะโคตรเท่เอาขี่บนน้ำได้เอาเนอะกูกูผิดทางเออ ไปครับโอน เชี่ยโคตรเท่เลย เฮ้ยกูคุ้มแล้วกูคุ้มแล้วเจ็ดร้อยห้าสิบ Robux กู โอเคครับเดี๋ยวเราไปฟาร์มกันต่อนะไปฟาร์มเงินสักนิดสักหน่อยนะต้องการเงินสองล้านห้าแสนเพื่อที่จะไปทำผลไฟตื่นเอง โอเคครับกลับมาแล้วฮะเกาะสกายเปียเออ set spawn ก่อนเดี๋ยวกูตายเราก็จะฟาร์มสองกองเหมือนเดิมฮะเออ อี พี ที่แล้วเราเอา Phoenix ฟาร์มสองกองแต่รอบนี้ผลไฟ ผลไฟมันจะเฟี้ยวกว่าผล Phoenix หรือเปล่ามะนี่โอ้โหแป๊บเดียวครึ่งหลอดเลยเฮ้ย ทุ่มไปครับผมก้อนใหญ่ๆปาใส่ที่หน้าตูม ไม่ตายอ่ะโหแต่เกือบตาย ก็ดีกับผล Phoenix นิดนึงอ่ะเออดีกว่าผล Phoenix อยู่ โอเคเรามาฟาร์มกองนี้กันเลยเฮ้ย โยรุปาดไปก่อนสองตัว แล้วก็รวบสาม โอเคได้สามครับผมผลไฟครับผมจัดการเป็นก้อนเป็นกลุ่ม เรียบร้อยโอ้ยไม่ตายโบโอเค โอเคครับเดี๋ยวผมขอตัวไปฟาร์มเงินให้ครบสองล้านห้าก่อนนะ ฟาร์มไปฟาร์มมาครับผมตอนนี้ผมจะเลเวลหนึ่งพันสองร้อยอยู่แล้วนะเออผลไฟนี่มันฟาร์มง่ายจริงๆเลยทั้งบอสทั้งมอนแป๊บเดียวตายแล้วก็มีอะไรที่น่าเสียใจมากๆครับผม orb ไฟผมหายไปไหนไม่รู้เว้ยเออผมหาทุกที่แล้วไม่ว่าจะเป็นออกเข้าใหม่ไปดูในที่เก็บของเกาะกลางก็ไม่เจอ เออปกติมันไม่หายไม่ใช่เหรออันนี้กูงงมากเลยกูต้องรอบอสเกิดอีกรอบเหรอวะเนี่ยชั่วโมงครึ่งเลยนะเว้ยโอ้ยชิบหายแล้วก็หมุนเหี้ยอะไรตรงนี้นี่เออโอเคครับผมกูจะ เอ เอฟ เค รอบอสแล้ว แล้วผมก็ได้เติม drop สองไปแล้วนะเพื่อที่จะได้ orb ไฟเร็วๆเออจะได้แบบตีตัวเดียวแล้วได้เลยเออ ในระหว่างที่ผมรอบอสไฟนะเฮ้ยผมก็มารอเจ้าทะเลก่อนเลยเออตอนนี้ไม่รู้เกิดหรือยัง โอ้เกิดแล้วครับโอ้ยมาแล้วเหรออืมเดี๋ยวมึงเจอผลไฟกู skill X ครับผมนี่ กระสุนไฟโอ้โหตีแป๊บเดียวลดไป ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วทุกคนนี่สาม skill ลดไป ห้าเปอร์เซ็นต์ เออถือว่าแรงอยู่นะ มันใกล้ตายแล้วครับผมนะเออเหลือ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว ตายไปซะโอ้ยไม่ตายเหลือ ศูนย์จุดเจ็ด มึงเหลือไว้ทำสแต็กอะไร เออเดี๋ยวมึงเจอลูกบอลไฟขนาดยักษ์กู หมาฮ่ามึงป่าไปที่กระบาลมาเลยลูกใหญ่ๆพี่จัดให้ ลาก่อนโบ เรียบร้อยกระบาลแตกโอเคครับผมแล้วก็ รอบอสไฟกันต่อฮะเหลืออีกชั่วโมงหนึ่งในการรอบอสไฟ เหลือยี่สิบสอง candy ครับผมมาเอากล่องซะหน่อยโอ้โหได้อะไรอีกแล้วทุกคน อุ้ยผลอะไรอ่ะ อุ้ยผลน้ำแข็ง เฮ้ยจริงปะเนี่ยเอ้ยผลนี้มันสามารถแข็งได้เออโคตรดี โอเคครับผมตอนนี้บอสมันก็เกิดแล้วนะเออหลังจากที่ เอ เอฟ เค มานานเออชั่วโมงครึ่งจัดเลยละกันครับผมที่เอาผลน้ำแข็งมาก็เพราะเยี่ยงนี้แหละมันแข็งบอสได้เฮ้อ อู้ใช่ไหมโอ้โห skill นี้อีกแล้วกูโคตรเกลียดเลย skill มันโคตรโกงเออโอเคครับผมเราขอจัดการมันก่อนละกันแข็งไปแล้วก็ฟาดไปครับผมนี่ อุ้ยแป๊บเดียวลดไปข้อหนึ่งแล้วเออ ฟันฟันกูไล่ฟันเออโดนโดนโอ้ยเอาอีกแล้วกูโดนอีกแล้ว skill นี่แม่งโคตรน่าเกลียดปาดโยรุเข้าไปปู๊เฮ้ยเฮ้ย ตายเลยเหรอ เดี๋ยว เฮ้ยโยรุมึงแรงเกิน อุ้ย skill V แล้วก็ปาดด้วยโยรุตายเลยมันเป็น bug เหรอ เดี๋ยว อะไรวะกูงงแล้วได้ orb มาด้วยนะ โอเคผมกลับมาเอาผลไฟก่อนเออเพื่อที่จะไปทำผลไฟตื่นนั่นเองลาก่อนผลน้ำแข็งขอบคุณที่ bug ตีบอสไฟแป๊บเดียวตายให้ใครอยากเอาไปลองก็ลองได้นะ skill V ผลน้ำแข็งแล้วก็ปาดด้วยโยรุแป๊บเดียวตายเอาไปลองกันได้โอเคครับผมเรามาทำผลไฟตื่นกันดีกว่าฮะ สองล้านห้า นี่ ได้มาแล้วโอ้ยผ่านเงื่อนไข โอเค แล้วมาลอง skill กับไอตัวนี้ดีกว่า skill Z โบ โอ้โหเฟี้ยวฟ้าว skill X โอ้ยเท่เท่ขึ้นมากๆ skill บินโอ้ skill บินดีกว่าเดิมเยอะเลยแม่งอันเก่าไปโคตรขี้กากเลย skill บินที่ยังไม่ตื่น skill V ฮะอุ้ย อุ้ยล็อกเป้าอัตโนมัติเฮ้ย เดี๋ยว อย่างนี้ก็ฟาร์มบอสเอ้ยอย่างนี้ก็ฟาร์มมอนหลายตัวได้ดิเชี่ยโคตรโกงล็อกเป้าอัตโนมัติ มากันที่เกาะลิงครับผมเราต้องมาฟาร์มที่เกาะนี่นะเพราะว่าเราเวล หนึ่งพันสองร้อย แล้วสามารถมาตีบอสเกาะนี้ได้ set spawn ก่อน ไอ เรามาลอง skill ผลไฟกับบอสเกาะนี้ดีกว่าแล้วบอสอยู่ตรงไหนวะ บอสกูอยู่ไหนอ๋อนี่จุดรับ quest หนึ่งพันสองร้อยเออ Monkey King Monkey King ตัวไหนวะอ๋อนี่ โอ้โหไอหัวลิงตัวนี้เลย เออดูหน้าตาเดี๋ยวมึงเจอผลไฟตื่นกูเรียกมาก่อนเลยครับผมยิงอัตโนมัติเป็นยังไงล็อกเป้าอัตโนมัติไม่แรงเลยวะ skill X skill Z โอ้โห skill X skill Z กูแรงกว่า ulti อีกแม่งเอ้ย แม่งเอ้ย ulti โคตรขี้กากเลย โอเคครับผมตอนนี้ผมก็เลเวล หนึ่งพันสามร้อยเจ็ด แล้วจะตันแล้วครับผมอีกร้อยกว่าเวลเดี๋ยว อี พี หน้าจะมาฟาร์มให้ตันกันเลยเอ้ยไม่เอาดีกว่าเดี๋ยว อี พี หน้าผมจะไปล่าบอสทุกตัวด้วยผลไฟเออ โอเคครับผมคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะนะแล้วเอาไว้เจอคลิปหน้าชอบฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมโอเคบ๊ายบาย อี พี หน้าเดี๋ยวเอาผลไฟไปล่าบอส ทุกตัวใน map Last Pirates เจอกัน